หลายคนคงอยากทราบว่า robot นะครับหรือหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดในในออร์โธปิดิกนะครับหรือศัลยกรรมกระดูกและข้อของเราเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับขอโฟกัสแค่บางส่วนก็คือส่วนของข้อเทียมนะครับปัจจุบันเนี่ยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดหรือ Robotic Assist Surgery เนี่ยนะครับเราสามารถเอามาใช้กับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมได้หรือ Total Hip Replacement นะครับผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะครับหรือ Total Knee Replacement รวมถึงการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมบางส่วนหรือ Uni Compartment Knee Replacement นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเป็นวิวัฒนาการนะครับของการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีช่วยผ่าตัดไม่ว่าจะผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่านะครับการมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้แพทย์ผู้ผ่าตัดทำงานง่ายขึ้นทำให้ผลลัพธ์นะครับแก่คนไข้นั้นดีขึ้นและสิ่งสำคัญก็คือเราหวังว่าการมีเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยความพึงพอใจหลังผ่าตัดของคนไข้จะสูงขึ้นด้วยนะครับ